ทำไง
ซิทอัพไง อ่ะ เอามือไว้ที่หัว รองหัว เอาขึ้น อืด เอาขึ้นไม่ได้นอน โอ้ย ไม่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะ หมดสภาพเลย
ตูดเรื่องลงตรงนี้ ตุบ
ไป ทำไมมันร้อนอ่ะ ครบแล้วเนี่ย นู่นไง ครบแล้วปะ
นี่มันเหลืออันนึง
ไหน มันครบทุกอันแล้ว
ไม่ ฝั่งนู้นน่ะมันเหลืออีกอันนึง
เนี่ย วันนั้นเจอหนอนตรงเนี้ยเลยไม่กล้ามา กลัวหนอน
อะไรนะ
วันนั้นมาเจอหนอนอยู่ตรงนี้เลยไม่กล้านั่งเลย
ตรงไหนอะ
ต้นอันเนี้ยมันชอบมีหนอนไง
หนอนมันไม่กัดหรอก
มันไม่กัดแล้วมันกลัวเนาะ ไปไป เดี๋ยวสาย เดี๋ยวมืด ไม่ใช่เดี๋ยวสาย
เดี๋ยวขออีกแป๊บนึง ปะ ปะ
กลับหรือยัง
เหลืออันนี้ว่ะ
ยังเหลืออีก โอ้ ขี่ขับมอไซค์กลับบ้านนะครู นั่นไงมอไซค์ ขับมอไซค์กลับบ้านเนี่ย มีคลื่นด้วยนะ เป็นทะเลเลยอะ ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไป ไปเอาคันไหนดี
คันนี้ ไม่เอาคันนี้เตี้ย
<laughs> อันนั้นขึ้นไม่ถึงใช่ไหม
ขึ้นยังไงเอาคันนู้นเอาคันนี้
อ่ะ